ดีตัวแดงตัวแดงก็
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำดำต่อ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  ดำต่อดำต่อดำต่อ
ว่าถ้าความร่างกายตัวนี้ดีว่า
เอา หัวพร้อมหัวพร้อมแล้ว หรือว่าตัวแดงนี่เขา สั้นกว่านะสั้นกว่า
ขอว่าเราเข้าได้แค่ตัวกรณีครับ แดงความเลือแดงกลัวไหมแดงยอมไหม
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แดงไม่ยอม
แดงไม่ยอมนะแดงเอา เอา ไอ้ดำไปอย่างนั้น
ดำตัวไปเลยดำตัวไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย เอา
ร่องไม้ครับหัวร่องไม้นะครับ
ไม่นะยังไม่ได้ไม่เดียวนะเฮ้ย
หัวร่องไม้นะครับหัวร่องไม้ดำมันเบลอดำมันเบลอ ดำมันเบลอ
ไอ้ดำว่า
หัวร่องไม้นะครับสมาชิกมีโอกาสเสมอมีโอกาสเสมอ
แดงกับบาสู้นะแต่ดำนี่มีอาการแปลกๆนะครับขี้แตกขี้แตกนะครับ
ขี้แตกขี้แตกล้มเดินไม่เป็นเลยครับ
มันโดนอะไร
โดนเข้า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 แต่ไม่รู้เข้าตรงไหน
โดนเข่าเซเลยนะครับตัวดำนะ แดงมาสู้นะแต่ดำนี่มีปัญหานะครับอาจจะเสมอได้นะครับคู่นี้นะ
ไว้สองไม้นะครับ
อยู่สองไม้นะอยู่สองไม้นะ ข้ามตัวดำเข้าไป เก็บขานะตัวนี้นะ อ๋อ แดงนี่บัตเตอร์มาสู้นะครับ ดำต่อแพงนะดำต่อแพงนะดำต่อแพงนะ แดงนี่บัตรสู้นะครับแดงมาสู้นะ ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว แดงมาสู้นะครับแดงมาสู้นะ
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวแล้วกันสมาชิกดำได้มาเดียว
ดำต่อแพงดำต่อแพงดำต่อแพง โคตรจะแพงนะครับดำโคตร
จะแพงดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ทุกเพลงเยอะ แดงไม่ทู่แดงทู่มีปัญหาเลย ดำได้ไหมเดียวได้ไหมเดียวครับน่าจะมีปัญหาครับน่าจะมีปัญหานะครับ
รอชูนะดำรอชูนะ
ดำรออยู่มือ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 
ดำรอชูดำรอชูดำรอชู
ไม่น่าจะมีปัญหากับสมาชิกไม่น่าจะมีปัญหา
มาสู้นะครับตัวแดงมาตั้งโซนนะ ดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย ทองคำหยกเพชรนะครับเจ้าทองคำคนใจในวังนะครับสุโขทัยเป็นฝ่ายชนะนะครับ4 นาที4 นาที